สยามทีวี Daikin Fair พบกับแอร์ไดกินรุ่นสบาย เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม คุ้มง่าย สบาย หก ต่อ สบาย หนึ่ง ซื้อ หนึ่ง แถม ห้า มูลค่ารวม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท สบาย สอง ติดตั้งไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สบาย สาม ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน สบาย สี่ ตรวจเช็คล้างแอร์ฟรี นาน สอง ปี ไม่จำกัดครั้ง สบาย ห้า รับฟรี กระเป๋าเดินทางสุดเท่ มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สบาย หก ลุ้นรับสมาร์ททีวีจอใหญ่ยักษ์ สี่สิบห้า เครื่อง มูลค่ากว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท ฟรี จ่ายสดลดเพิ่ม พร้อมรับส่วนลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ สยามทีวี Daikin Fair เย็นสบาย คลายร้อน ซื้อปุ๊บ คุ้มปั๊บ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ SiamTV Digital Store ทุกสาขา โปรแรงส่งไว อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ ช็อปเลย